และหลายครั้งแล้ว
แม่โทรไปหาป้าแหลมไปดิคุยจัดการเลย
หลายครั้งแล้ว
ไป
คุยกันเลย
ไปเอง
เออนั่นแหละ
หลายครั้งแล้ว
มึงต้องไปคุยกับป้าแหลมดิ
ว่าจ้อนเลยนะ ฟังนะจ้อนนะครูไม่ได้ว่าจ้อนแม้แต่นิดเดียวเลยนะ
หลายครั้งแล้วเอาเลยหลายครั้งแล้ว
อย่าอย่าอย่าเฮ้ย
เอายังไง
เข้าบ้านไป
หลายครั้งอะไร
เข้าบ้านไป ไปเข้าบ้านไป
หลายครั้งอะไรคุณ
เปล่าเปล่าเขาไม่ได้ว่าจ้อน
พูดเลยค่ะ
ไม่ได้ว่าจ้อนเลยที่ที่โดนบ้านครูโดนมานะ
แม่ไม่เอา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 
ผมเป็นคนทำงานรับจ้างแค่
ฟัง
ไม่เอาแม่ไม่เอา
รายวันคุณจะมาบ่นฟังไม่
ก็หยุดสิ
จ้อนฟังครู
ได้
เอาปังมาเอาปังมา
ก่อนนะ จ้อนไม่ฟังจ้อนฟังก่อนครูบอกว่าป้าแหลมเนี่ยเครื่องเดี๋ยวรอเสาฟังนะ
อ่ะผมฟังเอาเอางี้ก่อนผมผมไม่คุยแล้ว
ไปเข้าบ้านไป
ไปเรียกป้าแหลมปะ
ไปแม่ไปเรียกป้าแหลมมาคุย
เข้าบ้านไปเลย
ขอสองคนเลย
ผมคนทำงานมานั่งบ่นคุยบ่นผมอยู่เนี้ยมันก็เหมือนกับว่าผมไหมอะ
ไม่ใช่
ถ่ายเถอะถ่ายเลยถ่ายเลยคุณ
ค่ะแน่นอนค่ะ แล้วขึ้นศาลด้วยค่ะ
เอาเลยครับ
เอาเลยคุณศาล
ผมมีผมมีแต่เนี้ยมีแต่เนี้ยมีแต่ตัวเนี้ยที่จะให้เงินอะไรเนี่ย
พลอย พอพอพลอยหยุดเลย
ก็เรื่องของคุณสิคะใส่หัวไปไหนก็ไปค่ะ
พลอยพลอย
แม่เขาบอกว่าเขาพูดกับป้าแหลนเขาไม่ได้ว่าคุณเมื่อกี้เรายังบอกเลย
ไม่ได้ว่าจ้อนเลยนะ
อะไรขึ้นศาลอะไรอ่ะ
ผมก็รู้ผม
เมื่อกี้เรายังบอกเลยว่าให้คุยกับป้าแหลน
ฟังฟัง ฟังกูก่อนดิ
ผมจะรับฟังไหมอ่ะ
จ้อนฟังกูก่อน
อ่ะ
เราคนกลาง
นี่
กูคนกลางเหมือนกันอะไรกูจะเข้าบ้าน
พลอยเข้าบ้านไปเดี๋ยวนี้ เข้าบ้านไป
แม่เขามา
เข้าบ้านไปพลอยเข้าบ้านไป
แม่
มึงจะไปดีๆไหม
เข้าบ้านไปพลอยพลอยยัง เข้าบ้าน